นี่คือนายกอ นายกอเป็นพลเมืองดี ไม่เคยทำเรื่องบัตรสีสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยู่มาวันหนึ่งนายกอเกิดประสบอุบัติเหตุ นั่นทำให้เขาเสียชีวิต และนี่คือยมทูต หนุ่มน้อยอนิเมะคนนี้มาที่นี่เพื่อรับวิญญาณของเขาไป แต่ว่านายกอยังไม่อยากไปสู่สุคติ เขาจึงต้องหาทางเกลี้ยกล่อม หรืออาจจะเป็นเกี้ยวพาราสียมทูต เพื่อให้ยมทูตไว้ชีวิตเขา ในเกมที่มีชื่อว่า สี่ศูนย์สี่ Shinigami สารภาพตามตรงว่าผมเคยเห็นเกมนี้นานมากๆแล้ว แต่ผมไม่สนใจมัน เพราะว่ามันสั้นเกินไป และนี่คือหน้าไตเติลเกม อย่างแห้ง แต่มันมีเหตุผลนิดหน่อยที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้ คือ นี่เป็นผลงานเก่าจากผู้สร้างเกม witch Soup และผมชอบเกมนี้มาก และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตามส่องคนสร้างเกมตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน จะกินอะไร จะทำอะไรก็ตาม ผมแอบตามมองเขาอยู่ ตลอดเวลา อืม ล้อเล่นนะครับ เรื่องคือผมเห็นคนสร้างเกมเนี่ย เขามีผลงานใหม่ และผมสนใจเกมนี้มาก และผมก็เห็นว่าหนึ่งในตัวละครหลักของไอ้เกมบ้านี่ ก็คือ พี่ยมทูตคนนี้ยังไงล่ะ อือหือ ท- ที่นี่ ที่ไหนอ่ะ อ๋อ จุดจุดจุด โอ้ไง นายคงจะเป็น อ่า ผมนายกอเองครับ โอ้ใช่ นายกอสินะ ส่วนฉันคือกริมริปเปอร์ นายตายแล้วใช่ไหมล่ะ เออก็หมายถึงเกือบจะตายอ่ะนะ แล้วมีอะไรจะสั่งเสียไหมอ๋อ มีสองตัวเลือกระหว่างฆ่าฉันเถอะกับไว้ชีวิตฉันด้วยอืมเราเก็บ bad end ก่อนแล้วกันนะครับ เอาดิฆ่าฉันเลย โอ้ ถ้านายว่าอย่างนั้นล่ะก็ ขอให้หลับพักผ่อนตลอดกาลนะ ผมคิดถูกหรือคิดผิดที่หยิบเกมนี้มาเล่นเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าฉากเปิดตัวก็ ก็ได้อยู่นะ เอาล่ะ เอาใหม่ รอบนี้นายกอจะรักชีวิตมากขึ้น ได้โปรดไว้ชีวิตผมเถอะครับ เอ๊ะ อะไรกันล่ะที่ทำให้นายคิดว่า นายคู่ควรกับการได้โอกาสที่สองน่ะ <laughs> ไหนพูดมาสิ บางทีฉันอาจจะลองพิจารณาดูก็ได้นะ ยังไงซะ ฉันก็รู้อยู่แล้วว่านายเนี่ยตายยังไง แต่ไม่รู้ว่าทำไมนายถึงตาย อืม เล่าเรื่องราวสุดเศร้า เล่าวีรกรรมสุดกล้าหาญ หรือว่าใช้เสน่ห์เย้ายวนเขา ไม่แนะนำตัวเลือกนี้ มาเริ่มจากตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จละกัน เอ่อ คือว่าความจริงแล้ว เรื่องมันน่าเศร้ามากเลยนะครับ ผมน่ะถูกฆ่าโดยสิ่งที่เรียกว่าโฮโบ โฮโบคืออะไรวะ เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงน่ะ เป็นเพราะว่าผมน่ะอยากกินเฟรนช์ฟรายของเขา อ่า แล้ว แล้วไงต่อเหรอ ผมก็เลยฟาดหัวเขา โอ้ย โหดแท้ล่ะ หรือว่าผมขอเขาดี ขอดีๆแล้วกัน ผมก็เลยขอเฟรนช์ฟรายจากเขาอย่างสุภาพ และเขาก็บอกว่าไม่ อ่า นั่นโชคร้ายจัง ดังนั้นแล้ว ผมก็เลยฟาดหัวเขาเลย <laughs> เอาเลือกอันไหนก็เหมือนกันนี่หว่า อืม อย่างงั้นเหรอ ขอให้มีความสุขในนรกนะ อ่ะ <laughs> คือแค่อยากกินเฟรนช์ฟรายมันต้องขนาดนี้ไหม มาเล่าวีรกรรมสุดห้าวหาญของเราดีกว่า คือว่าความจริงแล้วก่อนที่ผมจะตายนะ ผมวิ่งเข้าไปช่วยหมาตัวหนึ่ง ฮู้ นายนี่มันคู่กล้าแท้ๆเลยนะเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นเหรอ หลังจากนั้นก็มีรถวิ่งมาตามถนน และมันก็ชนกับเจ้าหมาเข้า เอ๊ะ แต่พอลองนึกดูดีๆแล้ว รถคันนั้นเนี่ย ป้ายทะเบียนเหมือนกับรถของผมเลยนี่นา และคนขับในรถก็หน้าตาคุ้นๆ อืม อืม โอ้ my dog นี่ผมขับรถชนด็อกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอให้สนุกในนรกนะ สรุปสาเหตุการตายของนายกอคือ เขาขับรถชนหมาและเสียชีวิต อ๋อ เอาล่ะตอนนี้เหลือตัวเลือกเดียวเท่านั้นนะครับ ลองยั่วยวนเขาด้วยเสน่ห์สุดเย้ายวนของเรา เอาแหมแหม คือผมว่าเราน่าจะลองใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็ทำความรู้จักกันให้ดีขึ้นหน่อยดีมา จุดจุดจุด เล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังหน่อยสิ หรือว่าคืนนี้นายวางแผนจะทำอะไรเหรือพ่อหนุ่ม <laughs> ข้อไหนดี เอาข้อบนละกัน นี่ นายเองก็ดูน่าสนใจนะพ่อหนุ่ม ดังนั้นแล้ว อยากจะเล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังหน่อยไหมล่ะ ฉันต้องเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณให้เสร็จ หรือบางทีก็อาจจะต้องช่วยพวกเขา และมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของฉัน <laughs> ขอขอโทษครับ ทำไมเหมือนแผนจีบของเราจะทำให้เขาโกรธกว่าเดิม ขอฉันเรียกนายว่าป่าปีได้ไหม <laughs> ป่าปีป่าวัด เอาข้อนี้แหละ ขอฉันเรียกนายว่า daddy ได้ไหม จุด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  ไปลงนรกซะ ขอให้มีความสุขนะ นี่ว่าแต่นายไม่ต้องเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณฉันไม่ได้เหรอ ก็เว้นแต่ว่านายจะโน้มน้าวใจฉันได้อะนะ ใช่ นี่มันเป็นงานของฉันนี่นะ นี่ว่าแต่ไม่มีหนทางอื่นบ้างเหรอ ขอร้องแล้วนะ ไม่มีหนทางอื่นบ้างเหรอ ฉันยังไม่อยากตายนี่นา ได้โปรดเห็นใจกันหน่อยเถอะนะ ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะนะ ขอร้อง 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 ฉันได้ยินคำอ้อนวอนแบบนี้มากเกินกว่าฉันจะนับไหวแล้ว เรื่องแบบนี้น่ะมันเก่าแล้วสำหรับฉัน มันเก่ามากจริงๆ ขอให้สนุกในนรกนะ เอ๊ะ สุดท้ายตู่ก็ไม่รอด สงสัยต้องใช้ตัวเลือกไม้ตาย ปล่อยฉันออกไปนะไอ้สันขวาน นายคิดว่าฉันอยากจะอยู่ที่นี่นักหรือไงฮะ ไอ้ไซคลอปขี้ตืดขี้งกขี้เหนียว อะ <laughs> ความโกรธ ความโศกเศร้า ความขุ่นเคืองใจ เห็นมันมาหมดแล้วล่ะนะ แต่ว่านายเนี่ยทำให้ฉันเพลิดเพลินจริงๆ อ้าวชอบซะงั้น ชอบโดนด่าเลยเนี่ย ฉันไม่เคยเจอใครที่เหมือนกับนายมาก่อน แสดงว่าไม่ค่อยมีใครด่ายมทูต มารู้จักกันให้มากขึ้น หรือว่าแค่พยายามถ่วงเวลาเท่านั้นเองอืม คือที่ผ่านมาน่ะ ฉันก็แค่พยายามถ่วงเวลานายเท่านั้นเองนั่นแหละนะ อ๋อ ก็พอจะรู้อยู่นะ อืม แต่รู้อะไรมา นายเนี่ยได้ใจฉันไปเต็มๆเลย อ๋อ แต่ว่าฉันก็ยังต้องเก็บดวงวิญญาณของนายอยู่ดี ไอ้เจ้าหนูน้อย ฉันจะใจดีกับนาย แล้วพานายไปส่งบนสวรรค์แทนละกันนะ ขอให้มีความสุข ไอ้เป็นอันแรกที่เราได้ขึ้นสวรรค์ โอ้แต่แอบเสียดายที่เกมนี้แบบไม่มีภาพ ซี จี ตอนจบนะครับ เอาล่ะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นดีกว่า งั้นทำไมพวกเราไม่มาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นล่ะ ดีไหม ถึงแม้ว่าสุดท้าย ฉันจะต้องถูกเก็บเกี่ยวไปก็ตาม แต่อย่างน้อยพวกเรานะก็น่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ <laughs> มิตรภาพ อืออือ เฮ้ย เอาเอาเฮ้ยหน้าหน้าแดงว่ะ จะจะฉัน ฉันไม่อยากได้เพื่อนหรอกนะ ไอ้แน่ใจเหรือเราอ่ะ หน้าแดงแบบนี้เสร็จแน่นอน จุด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  อยากให้ฉันกอดนายหน่อยไหม <laughs> ข้อไหนดีวะ โอ้อืม อ่ะ อยากให้ฉันกอดนายหน่อยมา มานี่สิ มากอดกันดีกว่า อืม อย่าบังอาจมาแตะต้องตัวฉันเชียวนะ ฉันจะส่งนายไปในที่ที่ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอให้สนุกในนรกนะ อ้าว โอ้ลุกเกินไปก็ไม่ได้ เอ้ย นายเองก็ไม่เลวนะพ่อหนุ่ม ฉันพนันได้เลยล่ะว่านายต้องมีปัญหามากมายแน่ จากการทำงานของนายน่ะ ฉันเข้าใจนายนะ เออ หมายถึงนั่นน่ะเหรอ ใช่ อืม นั่นคืออะไรวะ <laughs> หรือว่าหมายถึงที่เขาแบบไม่มีเพื่อน เอาล่ะตอนนี้ฉันไม่อยากส่งนายไปสวรรค์หรือว่าลงนรกแล้ว หมายความว่าฉันจะได้มีชีวิตต่อไปใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ฉันรู้แล้ว นายจะได้มีชีวิตอยู่ในอาณาจักรนี้กับฉันตลอดไป ใช่แล้ว นั่นเป็นไอเดียที่ดีมากเลยใช่ไหมเอายันเดเละซะงั้น เออเอาล่ะ มาอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ เพื่อน อืมอืมแค่แค่เพื่อนแน่นะ อ้าว แล้วก็จบ อันเมื่อกี้น่าจะเป็นฉากจบ happy แล้วหรือเปล่านะ โอ้ น่าเสียดายนิดหน่อยที่เกมมันแบบไม่มีภาพ ซี จี ตอนท้ายนะครับ จริงๆหลังจากเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าสไตล์เกมทุกอย่างมันเหมือนกับเกม witch soup เลย แค่เปลี่ยนจากสถานการณ์ที่เราโดนแม่มดจับมา เป็นสถานการณ์ที่เราต้องพูดคุยกับยมทูตเพื่อให้เขาไว้ชีวิตเราอะไรแบบนั้นอะ และตลอดการเล่นผมก็สนุกดีนะครับ เกมมันก็เก่าๆดีอะ <laughs> แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมเก่าก็นั่นแหละ น่าเสียดายนิดหน่อย ถ้าผมผมว่าถ้ามันมีฉาก ซี จี Service ให้ตอนท้ายหน่อย ในฉากจบ happy ก็คงจะฟินแล้วก็นุ่มฟูกว่านี้ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ สี่ศูนย์สี่ Shinigami ก็อาจจะเป็นเกมสั้นๆนะครับ แต่ว่าผมก็สนุกที่ได้เล่นมัน เอาล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนผมได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยการสมัครมาเป็นสมาชิกของลัทธิขาวๆกลมๆ และก็อย่างที่บอกไปเสมอนะครับ คนที่ไม่สะดวกสนับสนุนก็ไม่เป็นไร การเข้ามาดูคลิป การกดไลค์ และก็การคอมเมนต์ ก็สามารถ support ผมได้มากๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้ววันนี้ผมนายกอก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ ไว้รอเล่นเกมใหม่ของผู้สร้างคนนี้กัน <laughs>